สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับครูนิกศิริการนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นวิชาศิลปะค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์แต่ละประเภท มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นมีดังนี้ค่ะ ไปดูรูปภาพตัวอย่างกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างภาพที่หนึ่งกันนะคะ ดินเหนียว เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ดินน้ำมัน มีสีสันและลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ภาพที่สองนะคะ กระดานรองปั้นค่ะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ภาพที่สามนะคะ คือเครื่องมือปั้นแบบต่างๆค่ะ ค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ คือผ้ากันเปื้อนนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้และเข้าใจเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นกันแล้วนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำส่งครู โดยให้นักเรียนวาดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น ที่นักเรียนรู้จักมาห้าชนิด พร้อมเขียนชื่ออุปกรณ์แต่ละชนิดด้วยนะคะ และตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน